สวัสดีค่ะ อาจารย์ปาน้ำส้มคั้นสดนะคะ หรือเจ้าของโรงงานน้ำส้มคั้นสดปูปลาค่ะ ก็คือมีลูกค้าหลายคนเลย มักจะบอกว่า น้ำส้มผสมหัวเชื้อหรือเปล่า น้ำส้มโรงงานเราเนี่ย ผสม นู่นนั่นนี่หรือเปล่า แต่ที่ถามกันเยอะๆที่สุดก็คือ น้ำส้มของอาจารย์ปลาเนี่ยใช้หัวเชื้อผลิตน้ำส้มหรือเปล่า ใช้น้ำตาลดีน้ำตาลอะไรประมาณนี้หรือเปล่า วันนี้อาจารย์ขอตอบคำถามแบบชัดๆ 100% เลยนะคะว่าโรงงานอาจารย์ปลาน้ำส้มคั้นสดหรือน้ำส้มคั้นสดปูปลาเราเนี่ยนะคะไม่ได้ใช้หัวเชื้อ ไม่ได้ผสมเนื้อ ไม่ได้ผสมหัวเชื้อ ไม่ผสมสารกันบูดและเป็นเนื้อแท้ไม่ได้ใช้เนื้อกระป๋อง ไม่ได้ใช้เนื้อส้มที่เป็นเนื้อส้มสังเคราะห์นะคะ เป็นเนื้อส้มที่แกะจากลูกส้มสดๆเลย เป็นส้มสายพันธุ์ซันควิกแมนดาริน อะไรประมาณนี้ค่ะ แล้วแต่ว่าตอนนี้มันเป็นฤดูของส้มชนิดไหนนะคะ แต่เป็นส้มนำเข้าค่ะ เป็นเนื้อส้ม 100% ที่แกะจากเนื้อส้มสดๆ เป็นลูกส้มสีส้มๆเนี่ยค่ะ ก็คือส้มซันควิกที่เราใช้เป็นส้มหลักเลยนะคะ แล้วก็เป็นส้มแมนดาริน ถ้าเกิดว่าส้มซันควิกขาดตลาดนะคะ แล้วก็น้ำก็จะได้จากน้ำส้ม เขียวหวานบ้านเราเนี่ยแหละค่ะ สายพันธุ์ลายของจังหวัดสุโขทัยนะคะ ฉะนั้นเป็นน้ำส้มแท้ๆไม่มีหัวเชื้อปน อยากให้ลูกค้าฟังที่อาจารย์พูด แล้วก็ ไม่เอาไปวิเคราะห์เองนะคะ บางคนบอกว่าดื่มเข้าไปแล้วมันเหมือนเนื้อมันเป็นพลาสติกไม่มีนะคะ อันนี้อาจารย์แบบว่าการันตีสาบานได้เลยว่าไม่มีการใช้เนื้อส้มสังเคราะห์ และไม่มีการใช้เนื้อส้มกระป๋องหรืออะไรทั้งนั้นเลย เป็นส้มจริงๆ ส้มแท้ๆ ส้มสดๆ ที่เรามานั่งแกะนั่งคว้านนั่ง พิถีพิถันในการจะแกะเนื้อมาใส่น้ำส้มให้ลูกค้าเนี่ยค่ะ อาจจะโดนสั่งน้ำส้ม อะไรก็แล้วแต่ที่มันอาจจะแบบว่าส้มอะไรก็แล้วแต่แต่ละสายพันธุ์ถึงจะเป็นชื่อเดียวกัน แต่ว่ามันก็คนละจังหวัดคนละประเทศที่เขาส่งมา ฉะนั้นมันก็อาจจะมีแบบมีกรุบกรอบมีเหนียวมีอะไรก็อาจารย์ก็ไม่สามารถจะการันตีได้เพราะมันเป็นของสดน่ะเหมือนวันนี้ไปซื้อผักคะน้ามาผัดเป็นคะน้าหมูกรอบอะไรประมาณนี้ค่ะ แล้วก็ไม่รู้เลยว่าวันนี้จะมีคะน้าแบบนี้ไหมจะมีผักคะน้าแบบใบเล็กใบใหญ่นู่นนั่นนี่ แต่ว่ามันก็คือยังเป็นคะน้าที่เอามาใช้ผัดนะคะ อันนี้ก็เหมือนกันค่ะ ก็ยังเป็นส้มเขียวหวาน ก็ยังเป็นส้มซันควิก ก็ยังเป็นเนื้อส้มจริงๆที่ไม่ได้สังเคราะห์อะไรเลย ไม่ได้ใส่หัวเชื้อ ไม่ได้ ไม่ได้ใช้สารที่ทำให้เพิ่มความหวานหรืออะไรนะคะ ฉะนั้นให้เข้าใจตรงกันแล้วให้ลูกค้าทุกคนอุดหนุนน้ำส้มอาจารย์ปลาด้วยนะคะ บางท่าน ที่ติดตามอาจารย์ไม่กดไลค์ไม่กดแชร์ไม่แสดงเอฟเฟกต์ใดๆทั้งสิ้นคืออ่านทุกคอมเมนต์อ่านทุก บรรทัดทุกตัวอักษรแต่ไม่มีสัญญาณตอบรับก็ไม่เป็นไร พากันมาอุดหนุนน้ำส้มคั้นสดของอาจารย์ปลาที่ผลิตด้วยใจ คุณภาพแบบว่าอาจารย์บอกได้เลยว่าสุดยอด อาจารย์ก็ดื่มเด็กเล็กก็ดื่มคนป่วยผู้ป่วยติดเตียงก็ดื่มได้ลูกค้าก็ดื่มได้มีวิตามินสูงนะคะวิตามินซีสูงมากเลยแล้วทำให้ผิวพรรณสวยสดใสเปล่งปลั่งด้วยนะคะเพราะว่าคุณภาพ เกิน 100% นะคะฉะนั้นอาจารย์ขอการันตีนะคะว่าไม่มีวัตถุที่เขาเรียกว่าสังเคราะห์ขึ้นมาเนื้อส้มสังเคราะห์น้ำส้มหัวเชื้อไม่มีนะคะ ฉะนั้นใช้ความเย็นในการถนอมรักษาสินค้าให้มีอายุตามที่โรงงานเราผลิตและก็ได้บอกลูกค้าไปฉะนั้นด้วยความปรารถนาดีรักนะคะรักที่สุดเลยกับลูกค้าทุกท่านนะคะไม่ว่าจะเป็นน้ำส้มมาทางน้ำส้มคั้นสดน้ำผลไม้หรือว่าลูกค้าที่ให้อาจารย์เช็คดวงชะตาแล้วมาเป็นลูกศิษย์อาจารย์ในที่สุดฉะนั้นอาจารย์ขอให้ทุกคนแจกความสุขความสำเร็จนะคะช่วยอุดหนุนอาจารย์ด้วยนะคะช่วยอุดหนุนด้วยนะ นะครับผม จุ๊บจุ๊บ มาเองอะเจออาจารย์ด้วยนะ <laughs>